วันนี้พาแม่มาอันอันเหลาซอยอารี มาเส้นพระรามสี่จะมาง่าย เข้ามานิดเดียวไม่ถึงร้อยเมตร จะพาแม่มากินเป็ดปักกิ่งอันอันเหลา เป็ดปักกิ่งราคานี้สามร้อยห้าสิบบาท ยี่สิบปีกันราคาเท่าเดิม อันนี้ไก่เบตงนะครับซึ่งหากินยากไก่เบตงต้องไปกินที่ยะลา อันนี้ก็ปลากระพงผัด เต้าหู้สไตล์เบตงมันก็เต้าหู้นี่ถ้าอร่อยต้องทำมาจากน้ำต้องน้ำธรรมชาติคือมาจากแหล่งน้ำตก เดี๋ยวรอเป็ดเป็ดย่างเป็ดปักกิ่ง สามร้อยห้าสิบบาท แล้วผัดฟรีให้หนึ่งอย่างแล้วผัดผัดฟรีเสฉวน ครับ กำลังสั่งหม้อไฟหัวปลากระพง เนื้อปลากระพง หม้อละสามร้อย ไม่รู้อร่อยหรือเปล่าเดี๋ยวลองกินดู โอ
อร่อยไหม
้ ไก่เบตงอร่อยมากนะครับเนี่ยอร่อยสุดยอดเลยเนื้อแน่น อร่อยกว่าไก่ชนอีกมันแน่นหนานุ่มเด้งเคยเคยกินมาหลายครั้งแล้วเนี่ย
เนื้อ เนื้อเป็นไง มาแล้ว
นั่นจริงๆไม่เหมือนไก่ทั่วไปนะครับ นี่คือครั้งแรกของชีวิต เดี๋ยวเดี๋ยวมีโอกาสต้องสั่งสองจาน นี่คือหม้อไฟ แต่เอาเนื้อปลากระพง ปริมาณขนาดนี้สามร้อยถือไม่แพงแต่ต้องลองกินดูว่าอร่อยหรือเปล่าเดี๋ยวลองชิมน้ำดูก่อน เดี๋ยวลองชิมน้ำดูก่อน ลองชิมน้ำด้วยนะครับ ลองดูดูน้ำก่อน ว่าน้ำซุปอร่อยหรือเปล่า
แม่อร่อยเปล่า
รสชาติกลมกล่อมแต่ก็ รสแบบออกสไตล์บางๆอ่ะไม่ไม่ไม่ค่อยเข้มข้น สไตล์อาหารจีน ดูดูดูเต้าหู้นะครับเต้าหู้ เอ้ยเผือกเผือกเผือกเดี๋ยวก่อนอ๋อเต้าหู้เต้าหู้ เต้าหู้เรื่องสั่งตรงมาจากเบตงนะครับเนี่ยอร่อยเพราะว่าทำจากน้ำธรรมชาติ เช่นน้ำตก แล้วน้ำจากภูเขาไม่ใช่น้ำอะไรก็ทำได้นะครับ แต่แต่ยอมรับว่าว่าเขาอร่อยจริงเต้าหู้เมื่อกี้กินไปแล้วเต้าหู้ เต้าหู้ผัดปลากระพง ครับเป็ดปักกิ่งมาแล้วนะครับ หอมแป้งห่อ รสชาติเป็นยังไงยังไม่รู้ละ แม่รสชาติเป็นไงบ้างเป็ดปักกิ่งห่อแป้งเนี่ยแล้วเป็นไงรสชาติเป็นยังไงบ้าง อร่อยแม่บอกอร่อยถ้าอร่อยวันหน้าจะมาอันเหลาอีก นะครับนี่ก็เพิ่งมาเนื้อเป็ดทำให้หนึ่งอย่างฟรีนะครับ เนื้อเป็ดผัดเต้าซี่ ผัดเต้าซี่ เราต้องลองชิมดูว่าเนื้อ อร่อยจริงหรือเปล่า เนื้อเนื้อเป็ดก็ถือว่าอร่อยนะครับหนังเป็ดก็กรอบแต่แป้งไม่ผ่านนะแป้งมันกระด้างเกินไปบางที่มันแป้ง จอมีกลิ่นหอมแล้วแต่มัน กินไม่จะละลายในปากแข็งแกร่งกระด้างแข็งไป แต่ภาพรวม เนื้อเป็ดเต้าซี่ตัวเนี้ย เนื้อนุ่มนะฮะแต่รสรสไม่ค่อยเข้มข้นออกสไตล์จีนๆออกจืดๆหน่อยก็ยังถือว่าโอเคผ่านสไตล์จีนเนื้อ เนื้อปลากะพง หัวปลา เต้าหู้ก็อร่อยเต้าหู้จากเบตงนะครับ เนื้อปลาก็อร่อยแน่นเนื้อแน่นเห็นก็บอกว่าเอาปลาน้ำหนักสี่ห้าโลเนี่ยเอาเอาเอามาหั่นเป็นชิ้นๆนะครับเนี่ย เนื้อปลาอร่อยเผือกก็ลองกินดู เผือกก็ อร่อยอ่ะสดอ่ะสดสด ดูเนื้อปลาเรากินเนื้อปลาดูก่อนนะครับเนื้อปลา เนื้อปลานะครับ เนื้อปลา เด้ง เนื้อปลากะพงเนี่ยเด้งหนึบๆเลยครับ โอ้ที่บอกว่าเนื้อปลาสี่ถึงเจ็ดกิโลเนื้อจะหนา หนังก็ ละลายในปากอ่ะละลายติดฟันมันเถอะ อร่อยถือว่าอร่อยอ่ะได้ราคาสามร้อยถ้าราคานี้จริงก็ถือว่าถูกถูกอร่อยต้องมาซ้ำ เนื้อเป็ดก็นุ่ม เนื้อเป็ดนี่นุ่มนะครับอร่อย บางที่บางโรงแรมเนี่ย เนื้อเป็ดแข็งกระด้างกินไม่อร่อยเลย ก็ถือว่า ความร้อนของไฟอ่ะถือว่าเนี่ยอยู่ในเกณฑ์แบบพอเหมาะไงถ้าความร้อนมากไปมันจะแข็ง ไว้นะครับกินล้างคอล้างปากร้อยบาท ไม่รู้อร่อยหรือเปล่าเดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องลอง ลองชิมดู ลองชิมดูนะครับ หมูจะอร่อยไหมเพราะแต่ละร้านรสชาติไม่เหมือนกัน ก็ หอมหวานนะครับ ตัว ข้าวเหนียวอ่ะ ไม่แน่ใจว่าใช่ใช่
มีข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวตางูหรือเปล่าเคี่ยวเขาเรียกเคี่ยวงู พอเม็ดไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ไม่ไม่ไม่น่าไม่น่าจะเป็นข้าวเหนียว เคี่ยวงูไม่น่าใช่ไม่เคี่ยวงูไม่จะมันจะเรียงตัวสวยกว่านี้ แต่รสชาติภาพรวมหอม หอมหอม ดู น้ำเชื่อม น้ำเชื่อมเป็นไงบ้างลองดู ก็ภาพรวมก็ ก็ถือว่าใช้ได้อะคะแนนเต็มร้อยก็ เอาไปเจ็ดสิบพอแล้วกันเพราะบางเจ้าอร่อยกว่านี้ ค่าใช้จ่ายนะครับ พันสี่ร้อยสามสิบบาท ราคาแต่แต่ราคาจริงอ่ะแค่พันสามร้อยนะครับ แต่ที่นี่คิด service สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เลยบวกอีกร้อยสามสิบบาทเป็นพันสี่ร้อยสามสิบ อาหารไม่แพงแต่แพงค่า service แต่ถ้ากินเยอะนะโดนค่า service เยอะแน่เลยนะครับต้องกินต้องคำนวณด้วยคนกินเป็นหมื่นค่าค่า service เป็นพันนะครับสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเดี๋ยววันหน้ารีวิวใหม่ครับผม